Overdrive Drum Fact
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมพิษพรหมมานะครับ ชื่อเล่นชื่อหมากรุกอายุ 11 ปีครับ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ แรงบันดาลใจในการตีกลองผมก็คือเห็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนตีครับ แล้วมันเท่ดีครับ ในดนตรีที่มีอิทธิพลต่อผมก็คือกอสเปลครับ มือกลองในดวงใจของผมก็คืออีริกมาเอ้ย อีริกมัวครับ แล้วก็แอรอนสเปียร์ ย่าย่า จุดเด่นของผมในการตีกลองก็คือผมมี feeling ที่ชัดเจนครับ แล้วก็ทำให้คนที่ดูเข้าใจเพลงแล้วก็สนุกไปด้วยกันครับ ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศครับ ผมค่อนข้างมั่นใจครับ แต่ว่าผมก็กลัวคู่แข่งเหมือนกันครับ อยากบอกกับคู่แข่งว่าการแข่งขันนะครับ มีแพ้มีชนะ แต่ว่าสุดท้ายยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีครับ ดนตรีอ่ะมีหลายคีย์แต่นักดนตรี เฮ้กูคติประจำใจของผมนะครับ ก็คือดนตรีอ่ะมีหลายคีย์ คติประจำใจของผมครับ ดนตรีอะครับมีหลายคีย์แต่นักดนตรีอะไม่ได้มีหลายใจโหเธอหวานเจี๊ยบ สำหรับใครที่อยากมาเชียร์ผมนะครับ ในรายการ Overdrive Drum Fact 6 นะครับ วันที่ 15 มีนาคมที่ Triangle Wave Eco Studio ก็ขอเชิญมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น Siam Paragon สมาคมศิลปินไทย OVD Present งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทย Overdrive Drum Fact 6 กล้าที่จะฝัน ใจมั่นที่จะทำ แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ ชิงถ้วยและเงินรางวัลรวม 140,000 บาท รุ่น Kid อายุไม่เกิน 8 ปี รุ่น Junior อายุไม่เกิน 13 ปี รุ่น Open ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ เชื้อชาติ และการศึกษา สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02-203-0423 หรือ LINE @ovdcoin สนับสนุนโดย Overdrive Drum Fact 6 แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ